พระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยเจ้าคณะอำเภอและเจ้าคณะตำบลร่วมกับนายนิวัฒน์ รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนายเดชวุฒิ นิลแย้มนายอำเภอท่าวุ้งนางสาวอังศุมาลิน จุฑาจินดาเขตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีและนางกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจคณะสงฆ์ตามวัดในอำเภอท่าวุ้ง ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งก็ได้มีการถวายเครื่องอัฐบริขารเครื่องอุปโภคบริโภคยารักษาโรคต้นกล้าพันธุ์พืชผักและสมุนไพรเช่นกระชายฟ้าทะลายโจรเป็นต้นตามโครงการเจ้าคณะผู้ว่าพบพระเยี่ยมวัดครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นกำลังใจถวายแด่คณะสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ตามวัดวาอารามต่างๆนะครับที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และสนองพระดำริในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โดยนำเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลนะครับออกเยี่ยมให้กำลังใจคณะสงฆ์ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทุกอำเภอทั้ง สิบเอ็ด อำเภอทั่วจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อนำเครื่องอัฐบริขาร สิ่งของที่จำเป็นพร้อมด้วยคิลานเภสัชหรือยารักษาโรค ไปน้อมถวายนะครับ รวมทั้งได้มีโอกาสรับฟังข้อปัญหาในการดำรงรักษาวัดการปฏิบัติศาสนกิจในสภาวะการเช่นนี้นะครับ และก็ได้มีการขอความร่วมมือให้ทางราชการผู้นำชุมชนได้ช่วยกันอุปถัมภ์พระสงฆ์บำรุงพระพุทธศาสนาให้มั่นคงยั่งยืนสืบต่อไปนะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับตั้งแต่ท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลนะครับรวมไปถึงท่านผู้ว่าเมืองนะครับนั่นก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและก็หน่วยงานราชการทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ใส่ใจคณะสงฆ์นะครับจังหวัดลพบุรีนะครับกราบอนุโมทนาบุญครับสาธุ